โอ้ยถืออยู่ครับนู่นนู่น เต้นอยู่เต้นอยู่ โอ้ โอ้ หลังนี้เต้นอยู่ครับเต้นอยู่ เบิ่งครับ อู้ เต้นอยู่ครับพี่น้อง ตีงอยู่ตีงอยู่โอ้เขาอยู่ครับเขาอยู่ครับหลังนี้ หลังนี้ก็ถือครับพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับพอกันอีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเมื่อนี้สิพามาเฮ็ดเงียไปใส่ตุ่มกบนะครับมื้อแลง พอดีเมื่อคืนผมไปได้ ปลามาครับ ไปได้ปลานิ้นมา ไปไต่มาครับ ไปซ่องนะครับ อยู่ข้างๆบ้านนี่ครับ ก็เลยเสียมาเฮ็ดเป็นเงียกบนะครับมื้อแลงที่ไปใส่ แงบกบหรือว่าตุ่มกบอะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งปลาเขาได้ครับเมื่อคืนที่เขาได้มาครับเสียวส่วนมันตายนะครับมาเฮ็ด นี่ครับปลาที่มันตายแล้ว ผมเสียวมาเฮ็ด เป็นเงียกบ เป็นใส่ตุ่มมาแล้วครับ ตุ่มกบครับ ตายไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับไต่มาเมื่อคืนนี่ ได้พอได้กินครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ตายแล้วครับ ใกล้สิตายแล้วเดี๋ยวไป ไปเผาครับมาแดง ครับเดี๋ยวเสียวซุ้มมันตายนะครับไม่เป็นเฮ็ดเป็นเงี้ยกบนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับว่าเขาเฮ็ดแบบไหน พวกนี้ไม่ต้องคั่วนะครับคือสับด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวออกมาเฮ็ดกันได้ครับ น้ำป่ามาสับเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่ถุงไว้เลยครับ ครับพวกใส่พวกยังไปได้นะครับให้มันเหม็นไปเลยครับให้เหม็นไปน้ำกันได้นะครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ มันจะขาวๆจังหน่อยนะครับ กบจะได้มาหากินครับ ไปกินข้าวกินป่ากินยัง ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับเนี่ยเขาก็ได้แล้วครับนี่ครับ เนี่ยเขาได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวหมูแดงเขาสิไปใส่เหมือนกันครับ เดี๋ยวถิ่มไว้ก่อน มาถิ่มไว้ก่อนครับ ใส่ถุงถิ่มไว้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวหมูแดงใส่ครับตอนนี้ก็ครับนะครับพี่น้อง เขาสิมาใส่ตุ่มกบครับผม เนี่ยเขาที่ฟักไว้เหมือนเศร้าก็เรียบร้อยครับตอนนี้กินหมิ่นครับ ผมมัดไว้อย่างดีครับพี่น้อง หมิ่นบักคักเลยครับตอนนี้ กินได้กันนะครับพี่น้องขนาดบ้นถึงสองมือนะครับ แค่มือเดียวก็กินแรงนะครับพี่น้อง เป็นพวกเป็นพวกปลานิ้นนะครับ เดี๋ยวให้ไปใส่น้ำกันนะครับพี่น้อง ตามไปนะครับ หลังแรกเขาสิใส่ใส่เขาไปเบิ้งเลยครับพี่น้อง นี่ครับหลังแรกเขาสิใส่ตรงนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตุ่มเขาเป็นประมาณนี้ครับ ตุ่มดักกบเขากับ เขาสองข้างครับ เนี่ยที่ใส่เขาก็เฮ็ดไปแล้วครับมันเศร้านี่ครับเนี่ยครับ กินยางแห้งเลยครับพี่น้องตอนนี้ สุดยอดระดับกินเลย เดี๋ยวเขาไปใส่หลังแรกมันครับ นี่นะครับ หลังแรกเขาก็ใส่ประมาณนี้นะครับพี่น้องเอาหญ้ามาปิดจังหน่อยครับ บกกันอายนะครับ ข้างๆมันจะมีทางเข่าสองข้างครับ ประมาณนี้ครับหลังแรกก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปตามหลังที่สองเหมือนกันนะครับ นี่ครับหลังที่สองเขามาใส่ตรงนี้นะครับพี่น้องเห็นมองแล้ว นี่ครับ เงี้ยใส่ได้ครับพี่น้อง หาไม้มาเสียบ กันมัน เต้นไปหมดอื่นนะครับ ครับหลังที่สองห้องใส่ประมาณนี้นะครับ ครับหลังที่สองเราใส่ประมาณนี้นะครับ เล็กวันกับตอมอย่างเดียวครับตัวนี้กินมันแห้ง เดี๋ยวมาดูน้ำกันมืออื่นเศร้าครับ ตัวหลังที่สามนะครับพี่น้อง เดี๋ยวหลังที่สามมาใส่นะครับพี่น้อง ตามมาเลยครับยาวๆ ครับหลังที่สามมาเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นเขาก็เอาตีนกวดกวดร้านนะครับผม เช็ดให้ ร้านมัน เรียบๆไปหน่อยครับให้กบขึ้นมา ขึ้นมากินเงี้ยนะครับพี่น้อง ครับ มันครับ ใส่ไปเลยครับพี่น้องนี่ครับ นั่นเข้าไปเลยครับ ยังไงก็ไม่มาเสียบนะครับ กันไว้ พวกหญ้าพวกผักพวก ใบไม้นะครับปกไว้จังหน่อย นี่มันเข้าไปกินข้างในครับ เดี๋ยวมาดูกันครับอื่น เป็นยังไงเนาะ ไปต่อครับพี่น้องจะคำก่อน เดี๋ยวผมจะใส่ยังสีไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ยังสีไปเรื่อยๆครับไปตามนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ครับอีกครั้งหนึ่งเขาใส่ตรงนี้พอครับ เปลี่ยนเปลี่ยนหม่องนะครับพี่น้องเปลี่ยนหม่อง เปลี่ยนหม่องมาตรงนี้ครับพี่น้อง ใส่ตรงนี้ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ไปยาวๆนะครับ นี่ครับเข้าไปเลยนะครับ ตุ่มเขามีสิบเอ็ดลังครับ ถ้าพ่อพ่อกะถ้าเบิดก้อนกับพ่อครับใส่ได้เท่าไรก็เท่านั้นนะครับพี่น้อง ปกติใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่เขาใส่นะครับ เนี่ยครับผม แล้วแต่คนที่ใส่ครับผมมาเขาสิเอาเงี้ยหน่อยเงี้ยหลายเนาะ นี่ครับเอาหญ้าปกไว้จังหน่อย กันอายครับผม แล้วหลังจากนี้ผมมีใส่ไปเรื่อยนะครับพี่น้อง มันจะคำก่อนนะครับ เดี๋ยวจังไรกับมาลุ้นน้ำกันครับปืนเศร้า ผมใส่แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆจนครบสิบสองหลังครับ ถ้าเงี้ยเปิดก้อนกับสีได้เท่าไรก็เอาซ้ำหนังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับปืนเศร้า สวัสดีครับตอนนี้ก็เศร้าแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพามายำ ตุ่มกบเขาครับ สีเขาว่าเขาจังไรกับไปเบิ้มกันนะครับพี่น้อง เบิ้มกันนะครับหลังแรกเขา โอ้หลังแรกเงียบแต่น้อยครับพี่น้อง เขาอยู่ครับกบน้อยครับผม กบน้อยตัวนึง ถือว่าบ่พลาดครับพี่น้อง นี่ครับกบน้อยครับผม ติดตัวครับหลังที่สอง สองห้อยใส่นอนครับ สีแก้งนะครับพี่น้องนี่ครับ หลังสีแก้งพอดีเข้ามาเนาะ เดี๋ยวหลังที่สองกันนะครับ นี่ครับหลังที่สองเขาเนาะครับ หลังที่สองพวกเขาได้ครับพี่น้อง ออกเงี้ยออกกันครับ หลังที่สองพวกเขาครับไปเบื้องหลังที่สามเลยครับ เมื่อวาน ใส่ได้ประมาณสิบ สิบสิบเอ็ดหลังครับผม อีกหลังหนึ่งโมเบิดเนาะครับ ใส่ได้แค่สิบเอ็ดหลัง รุ่นอีกหลังที่ สองครับ ไปหลังที่สามครับผม นี่ครับหลังที่สามห้อง เงียบเถอะเนาะครับ หลังที่สามห้องก็บ่ถือครับผม บ่ถือครับ หลังที่สามก็เงียบครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เบิ่งกันเลยครับหลังที่สี่ครับผม รุ่นเริ่มกันครับเงาๆมือนี่ มีตั้งเบิดสิบเอ็ดหลังนะครับ โอ้หลังนี้ก็ว่าถือครับพี่น้องว่าถืออยู่ครับกบน้อยครับ กบน้อยเอาเข้าครับ นี่ครับกบน้อยครับ กบพอได้ปิ้งนะครับพี่น้อง นี่ครับ เขาอยู่ครับ ไปต่อกันนะครับพี่น้อง ที่หาครับ ดูน้ำกันเลยครับนี่บ่ครับหลังนี้ หลังนี้บ่เขาครับ เงียบจิ๊บ หลังที่หาบ่เขาครับผม ซึ่งหลังต่อไปเลยครับพี่น้อง หลังนี้เป็นยังไงครับ อู้ หลังนี้เต้นอยู่ครับเต้นอยู่ เบิ่งครับ อู้ เต้นอยู่ครับพี่น้อง ตีอยู่ตีอยู่อู้เขาอยู่ครับเขาอยู่ครับหลังนี้ แต่ตัวบ่ใหญ่ปานไหนนะครับพี่น้องแต่ก็เขาอยู่ นี่ครับตัวกบพองามครับผม ครับตัวกบพองามครับ สวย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  ไว้นี่แหละครับพี่น้อง ต่อไปเลยครับ หลังนี้เป็นไงครับพี่น้อง หลังนี้ก็ถือครับพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอด นี่ครับหลังหนึ่ง ถือครับผมนี่ครับ สุดยอดครับผม แต่กบโบใหญ่ปานไหนนะครับกบพร้อมงามครับผม นี่ครับแก้วแก้วแก้ว ครับต่อไปเลยครับ โอ้โหว่าหลังที่เท่าไหร่แล้วครับพี่น้อง แต่ที่แน่ได้กบสี่ตัวแล้วครับ กบน้อยครับบ่กบใหญ่หรอก เบื้องหลังนี่ครับ หลังนึง ถือคนน้อยครับหลังนี้ เงียบๆครับ หลังนี้ก็พ่ถือครับพี่น้อง พ่เป็นยังครับ อยู่เบื้องนี้ครับพี่น้อง ต่อต่อ จะเริ่มสายแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบื้องหลังสุดท้ายกันครับ โอ้ยถืออยู่ครับนู่นนู่น หลังสุดท้ายเขาถืออยู่ครับนี่ครับ เต้นอยู่เต้นอยู่ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้โอเคครับโอเค ผ่านผ่านผ่านครับผม หลังนี้ เดี๋ยวหลังสุดท้ายเขาก็ ครบแล้วครับเดี๋ยวเขาไปสรุปให้เบิ้งอีกรอบอยู่บ้านนะครับตอนนี้ขอเก็บก่อนนะครับ นี่นะครับ พี่น้อง หลังที่เขาไปใส่ตุ่มกบม้าเมื่อคืนน่ะ สรุปผลเขาได้อยู่ ห้าตัวครับผม ครับมีแต่ตัวงามครับตัวน้อยอยู่ประมาณตัวสองตัวนะครับ ครับเดี๋ยวสิมาเปิดเบิ้งเลยครับพี่น้อง นี่นะครับตัวกบเฮา อ่าตัวครับพี่น้อง เนี่ยตัวงามอยู่ครับตัวน้อยประมาณตัวสองตัวครับผม นี่ครับ ประมาณขนาดครับ หาตัวครับมือนี่เอาได้ สรุปผล ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบใหม่เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวต่อไปเฮาสิไปถ่ายคลิปยังก็ ติดตามต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกท่านเข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ แล้วคลิปต่อไปเฮาไปหากินยังก็ฝากพี่น้องติดตามคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณครับ